สวัสดีนะครับ สวัสดี วันนี้เราพามาดูเก็บแพนะครับ นี่ครับ บางคนเขาก็ใช้รถเนาะ อันนี้เพื่อนกันนะครับ ดูวิธีการเอาลูกแพรลงนะครับ อ่า งานอยู่ทางเซฟตันนะครับ สนใจติดต่อผมได้นะครับ เป็นชอบแบบไหนมาดูกันได้นะดูนะครับ ดูวิธีการปล่อยลูกแพรลงนะนี่ดูสิแคนนอนครับสามารถอัพเครื่องได้เนาะสบายสบาย ถ้าคนขับไม่เป็นอ่ะเต็มเลยครับ One bin how much brother?
Forty.
Forty สี่สิบเหรียญต่อบินครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ที่บินละประมาณแปดร้อยนะครับ ถึงเก้าร้อยบาทไทยนะครับ ต่อบินหนึ่งบินเก้าร้อยบินไม่ใหญ่นะครับ ก็ลูกใหญ่อยู่นะครับ วันนี้ วันนี้ผมก็จะมาลองดูนะครับผมจะให้ดูวิธีการเก็บของเขานะครับ นี่นะครับ ลูกใหญ่มากนี่ครับ นี่ เราก็เด็ดขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้นี่ มันก็หลุดหมดนะครับ You go home อ่ะมาเลย
Yeah.
Why อ่ะ
You see Joe or not? Tap.
Not yet. Tomorrow work อ่ะ Tony.
Yep.
You need how many people? Tomorrow we day off.
Yeah.
Yeah, you need how more? นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาคนมาลงอีกสักสิบคนนะครับ ดูครับใหญ่มากๆใหญ่มากๆใหญ่มากๆเลยครับเอย่าลืมไลค์กดแชร์ฝากติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมผมจะถ่ายคลิปให้การทำงานหรือที่ออสเตรเลียเรื่อยๆครับ ช่วงนี้เป็นหน้าผลไม้ลูกแพรนะครับ ฟาร์มนี้ก็จะมีแอปเปิลลูกแพรทุกอย่างนะครับ ถ้ายังไงก็ลองศึกษาดูนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ